เปิดไลน์อัพหน้าตา 11 ผู้เล่นของเชลซีหากจัดการเสริมทัพนักเตะอีก 4 คนเข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ไม่ว่าจะเป็นปีแอร์ เอเมริก โอบาเมยอง แฟรงกี้ เดยอง แอนโทนี กอร์ดอน และเวสลีย์ โฟโฟน่านะครับ ช่วงซัมเมอร์นี้ทอดโบรี่นะครับเจ้าของทีมคนใหม่ ได้อนุมัติงบให้กับโทมัส ทูเคิลเสริมทัพแข้งใหม่มาแล้ว 3 รายด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นราฮิม สเตอร์ลิงนะครับจากแมนซิตี้ คาริดู คูลิบารีจากนาโปลี และมาร์ค กูกูเรยาจากไบรตัน อย่างไรก็ตามนะครับเชลซียังมีปัญหาให้แก้อยู่หลายจุดหลังผ่านมา 2 เกมนะครับ โดยมีรายงานว่าพวกเขาต้องการได้นักเตะอีก 4 คนเข้ามาเสริมทัพ เริ่มตั้งแต่ตำแหน่งกองหน้านะครับที่จะมาแทนการขาดหายไปของโรเมลู ลูกากูและทีโม แวนเนอร์นะครับที่ต่างย้ายออกจากทีมไป โดยเล็งไปที่โอบาเมยองนะครับจากบาร์เซโลนาโดยทางเจ้าบุญทุ่มนะครับต้องการค่าตัวของโอบาเมยองอยู่ที่ราวๆ 25 ล้านยูโร นอกจากนี้นักเตะยังมีความสัมพันธ์ที่ดีกับโทมัส ทูเคิลหลังเคยร่วมงานกันมาแล้วสมัยที่อยู่กับโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์นะครับ ขณะที่ตัวรุกอีกรายหนึ่งนะครับที่เชลซีต้องการเข้ามานั่นคือแอนโทนี กอร์ดอนนะครับปีกดาวรุ่งจากเอเวอร์ตันมาเสริมความแข็งแกร่งบริเวณริมเส้น หลังจากก่อนหน้านี้ที่พวกเขาเคยพลาดการได้ตัวราฟินญาปีกชาวบราซิลนะครับที่โดนบาร์เซโลนาปาดหน้าคว้าตัวไปนะครับโดยพร้อมยื่นข้อเสนออยู่ที่ราวๆ 40 ล้านปอนด์เพื่อดึงตัวเจ้าหนูรายนี้มาร่วมทีมให้ได้ ส่วนแดนกลางนะครับเชลซียังขยับเข้าใกล้ที่จะได้ตัวแฟรงกี้ เดยองมาจากบาร์เซโลนาด้วยค่าตัวอยู่ที่ราวๆ 63 ล้านปอนด์และจะเป็นการปาดหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่แสดงความสนใจมาก่อนหน้านี้ ปิดท้ายที่แนวรับนะครับโทมัส ทูเคิลยังต้องการนักเตะอีกรายหนึ่งเข้ามาเสริมทัพต่อจากคูลิบารีเนื่องจากในซัมเมอร์นี้ทีมเสียทั้งรูดิเกอร์และคริสเตียนเซนออกไปนะครับโดยกำลังจะได้ตัวเวสลีย์ โฟโฟน่าเซนเตอร์แบ็กจากเลสเตอร์ซิตี้นะครับหลังมีรายงานว่านักเตะตกลงสัญญาส่วนตัวกับเชลซีเป็นที่เรียบร้อย เหลือก็แค่ให้2สโมสรนะครับตกลงเรื่องค่าตัวกันนั่นเอง และสุดท้ายนะฮะหากเชลซีได้นักเตะ 4 คนนี้เข้ามาตามเป้าหมายในการเสริมทัพนะครับไปดูกันว่าหน้าตา 11 ผู้เล่นตัวจริงของเชลซีจะออกมาเป็นยังไง แน่นอนนะครับระบบ 3-4-3 ผู้รักษาประตูนะครับเป็นเอดูอาร์เมนดี้กองหลัง 3 คนนะครับคาริดู คูลิบารี เชียโกซินวานะครับเวสลีย์ โฟโฟน่ากองกลางนะครับมาร์ค กูกูเรยาแฟรงกี้ เดยองนะครับแอนโกโล กองเต้รวมไปถึงริช เจมส์นะครับส่วนแดนหน้าแน่นอนนะครับเป็นนักเตะใหม่ในซัมเมอร์นี้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นราฮิม สเตอร์ลิง โอบาเมยองรวมไปถึงแอนโทนี กอร์ดอนนั่นเองนะครับ